ค่ะใครอยากกินทุเรียนมาเลยนะคะ หอมหวานชื่นใจมากเลยค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้ปอกทุเรียนไปแล้วนะคะ วันนี้คราวนี้เราก็จะมารีวิวในการกินให้ดู นี่ พูนี้โตมากพูนี้โตมาก มากินกับสาวแนนได้นะคะ ใครอยากกินทุเรียนมาเลยนะคะ หอมหวานชื่นใจมากเลยค่ะ หอมหวานชื่นใจมาก <laughs> แต่ทุเรียนเขามันไม่มีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นเหม็น มันรสชาติ หอมหวาน กำลังดี ไม่ ก็ กำลังกินคือแบบว่า ข้างนอกก็ไม่เชิงว่ากรอบมากนะคะ แต่คือแบบว่า มันเนื้อก็ไม่เละมาก กำลังกินพอดี คนที่ชอบแบบว่า มันจะมีรสชาติหวาน มันจะมีรสชาติ ติดไปทางหวานแล้วล่ะ การปอกทุเรียนครั้งแรกของสาวแนน ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ เราได้ปอกทุเรียน เป็นที่สำเร็จ หลังจากปอกเราก็จะมานั่งกินกัน เม็ดของเขานิดเดียว เม็ดไม่ใหญ่มาก ส่วนมากจะมีแต่เนื้อเนื้อล้วนๆ เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะคะลืมบอกว่าพันธุ์อะไร เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ส่วนเนื้อก็จะออกเละๆหน่อย เป็น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น พูแรกที่หลังจากที่ได้เนื้อ เอาน่าจะเป็นตัวนี้นะ พอดีมีดมันไปโดนมันก็เลย หน้าตาก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสาวแนนก็ ขอจบการทำคลิป ในการปอกทุเรียนแล้วก็มารีวิวในการกินให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสาวแนนจะขอตัวไป กินทุเรียน อีกสักหน่อยแล้วก็จะพอเพราะว่ากินมากไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นอาการร้อนใน ก็ สาวแนนก็ขอรีวิวในการปอกทุเรียนไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ